วันนี้เราจะทำผัดเต้าหู้แบบเสฉวนนะคะก็จะมีเต้าหู้แล้วแต่ชอบเลยนิ่มแข็งหมูสับผักชีจริงๆมันใช้ต้นหอมแต่ว่าต้นหอมไม่มีก็มีกระเทียมพริกแล้วก็แป้งโกกินิดนึงเราก็โรยแป้งนะคะเพื่อจะเอาไปทอดถ้าเราไม่โรยเนี่ยคือถ้าเป็นเต้าหู้แข็งเนี่ยโอเคไม่ต้องไม่ต้องใช้แต่อันนี้เป็นเต้าหู้นิ่มอะค่ะเต้าหู้อ่อนเลยเราก็ใช้เพื่อที่เอาไปทอดแล้วมันจะได้ไม่ไม่เละนะคะเตรียมทอดเลยค่ะ ทอดไฟกลางนะคะพอเริ่มขยับได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับข้างนะคะมันไม่ติดกระทะแล้วแสดงว่าใช้ได้ละทอดไปจนมันสุกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้ว ตักน้ำมันออกนะคะเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไปที่เราตําไว้แล้วนะสับไปเรียบร้อยแนละ้วผัดให้กระเทียมหอมๆเลยค่ะใส่หมูสับลงไปใส่น้ำซุปไปน,นิดนึงปรุงก็ตาใจเราเลยพริกไทยน้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็ผสมโดนได้ที่แล้วนะคะนี่ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปนิดนึงเพื่อความสวยงามผัดจนได้ที่เลยค่ะเราก็เดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะใส่เต้าหู้ไปผัดแป๊บเดียวค่ะผัดไม่นานเพราะว่ามันจะแตกถ้าผัดนานสุดท้ายเลยเราใส่ต้นหอมหรือผักชีก็ได้นะพอดีต้นหอมไม่มีก็เลยใส่ผักชีแทน แค่นี้ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะผัดเต้าหู้เสฉวนเราลองไปทำดูนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ